ครับสวัสดีครับน้องๆหลานๆเมื่อคลิปที่แล้วผมบอกไว้ว่าจะมาต่อแผงวงจรของเปียโซ่ ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์คราวนี้ เวลามันไม่ค่อยมีผมก็เลยจะเอามาให้ดูแต่ก่อน เนี่ยครับ ต่อเรียบร้อยแล้ว กล้องมันเห็นแล้ว นี่นะครับ ต่อเป็นวงจรแบบนี้ คือน้องๆไม่ต้องหวัดกีเลยอันนี้ สมมุติว่าอ่าอย่างอย่างหัวเนี้ยผมเอาไว้ต่อเปโซ่แล้วคราวนี้ เดี๋ยวน้องๆก็จะไม่รู้ว่าไหนบวกไหนลบผมก็ทำไว้แต่ดันไปทำผิดครับไปทำไว้ข้างหลัง นี่ครับ บวกไม่ค่อยเห็นนะอ่าเห็นแล้ว นี่ครับบวก บวกมันก็อยู่ฝั่งนี้ อ่าเดี๋ยวเราลองมาลองต่อกันดู อ่าบวก เดี๋ยวครับตรงไอ้สายตรงนี้น้องๆก็บอกให้มัน ยาวสักนิดนึงเนี่ย บวกลบ และไอ้ฝั่งนี้นะครับมันต่อผิดมันก็ไม่เป็นไรนะครับไอ้บวกกับลบเนี่ย เพราะว่าเรา มันมีไอ้ resistor กับไดโอดอยู่ที่แผงแล้ว นี่ครับแล้วก็ สายเนี่ย เขาเรียกว่าสายอะไรไม่รู้นะผมไปหาตามร้านค้านะ ไอ้ตลาดนัดนะเขาเรียกว่าสาย ไอ้เข้าหนึ่งออกสอง แต่จริงๆแล้วไอ้ไอ้ไอ้แจ็คฝั่งนี้มันเป็นแจ็คสามจุดห้า แจ็คตัวผู้ สามจุดห้า ที่ว่าจะมาเสียบอันนี้ได้เลยแล้วไอ้แจ็คฝั่งนี้เขาเรียกว่า อาร์ ซี เอ นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียก อาร์ ซี เอ เป็นตัวผู้ อาร์ ซี เอ แล้วฝั่งนี้ ผมก็เป็น ตัวเมียของ อาร์ ซี เอ เหมือนกัน แล้วคราวนี้สายที่ตลาดเนี่ยมันก็มาเสียบของผมได้เลยเพราะว่าผมได้ทดลองแล้ว เดี๋ยวผมจะลองนะอย่าง อ่า snare เนี่ยไอ้กองทอมเนี่ย ทอม ทอมหนึ่งทอมสองเนี่ยผมจะเอาไว้อันเดียวกันเพราะว่า ไอ้นี่มันมีสายสองเส้นอยู่แล้ว อีกเส้นหนึ่งก็เป็นทอมหนึ่งหัวหนึ่งทอมหนึ่งหัวอีกหัวหนึ่งทอมสองเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าทอมหนึ่งทอมสอง อันนี้ทอมสอง อันนี้ทอมหนึ่ง นี่ครับ ก็ต่อก็เอาไปเสียบได้เลยถ้าน้องๆสั่ง ความจริงแล้วไอ้ตัวที่ผมทำเนี่ยมันก็ลงทุนไม่กี่บาทแล้วครับ จริงๆแล้วก็น่าจะไม่ถึงห้าสิบบาทหรอก ขอโทษครับเตะขากล้อง ไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ถึงสิบบาท เปโซ่นี่ก็แผ่นละสิบสองบาท แล้วก็ไอ้นี่ก็สิบกว่าบาทเหมือนกันนะตัวเนี้ย มันก็มีแค่นั้นเองส่วนไอ พี ซี บี เนี่ยที่ผมทำเนี่ยผมเอาเศษของผมที่นั่นมาทำ แต่ถ้าน้องๆจะทำเองก็แผ่นหนึ่งมันก็ตัดได้เยอะแยะนะครับใช้นิดเดียวเองเนี่ยดูเทียบกับแผ่นที่ผมทำไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วนะมันมันไม่แพงครับมันแพงค่าส่งที่น้องๆสั่งมานะถ้ายิ่งสั่ง น้อยมันก็ดูแพงไปสมมติว่าไอ้ตัวเนี้ยค่าส่งอย่างน้อยเลยที่ผม ไปหาเคอรี่นะตัวเดียวเนี่ย เพราะมันจำกัดไว้ น้ำหนักอะไม่เกินหนึ่งกิโลนะมันคิดห้าสิบห้าบาท ตั้งแต่กี่กรัมก็ไม่รู้แหละสมมติว่าถ้าหนึ่งกิโล แต่ว่ากล่องใหญ่ มันก็จะไปคิดราคากล่องอีก มันไม่คิดกิโลแล้วมันคิดเป็นกล่องถ้ากล่องใหญ่เกินกำหนดไปมันก็กล่องละเจ็ดสิบแปดสิบเป็นอย่างนั้นครับ แล้วเนี่ยสมมุติว่าถ้าน้องสั่งอันเดียวเนี่ยสมมติผมตีราคาห้าสิบบาทนะ แล้วน้องๆสั่งมามันก็กลายเป็นร้อยกว่าอันเดียวเนี่ย แต่ถ้าน้องๆสั่งมาทีเดียวหลายอันเลยก็คิดค่าส่งแค่หนเดียว มันก็จะได้ เป็นถูกไปอ่ะ ถ้าน้องๆที่ต่อไม่ได้นะนี่พูดที่น้องๆที่ต่อไม่เป็นต่อไม่ได้แต่จริงๆแล้วผมอยากจะทำให้ดู เพื่อน้องๆจะได้ไปทำเอาเองมากกว่า แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้จริงแต่ผมอยากให้ได้ได้เล่นกลองกันนะ ก็มาสั่งไปอย่างสมมติไอ้เด็กๆน้องๆที่มหนึ่งมสองเนี่ยอยากได้อะ และที่เขา ตีกลองเป็นแล้ว ไปทำกลองเอง กลองชุดทำเองอะไรที่ผมเห็นใน YouTube นะ แล้วเขาเก่งนะ เห็นเขามีฝีมือมากเลยเวลาตีนะ แต่คราวนี้เขาไม่มีไอ้ไอ้กลองจริงๆอ่ะเป็นกลองเป็นถังสีมั่งอะไรมั่ง และสมมุติว่าถ้าเอาตัวของผมไปติดนะแล้วก็บอร์ดเนี่ย ว่าลงทุนก็ไม่กี่บาทมั้ง แต่ต้องมีคอมก่อนนะ คอมก็ผมว่า ซี พี ยู ตระกูล Pentium ก็น่าจะใช้ได้นะ แต่ว่าแรมนะอย่างน้อยต้องสองจิก สองจิกขึ้นไป ถึงจะได้เนี่ยไอ้แล้วก็ตัวนี้มันรับสัญญาณได้ดีดูเนี่ย นี่เราวางไว้ตรงนี้ต้องวางตรงนี้เลยข้อตรงนี้ ข้อเบามันก็เบา ข้อแรงมันก็แรงเห็นไหม พูดถึงว่าถ้าน้องๆที่ว่าเขาตีกลองใน YouTube นะเขาเอาไปแปะนะผมว่า มันก็น่าจะ ดังดีใช่แหละ เขาตีเก่งอ่ะไอ้ตีเก่งอ่ะ บางคนนี่เก่งกว่าผมอีกผมดูอ่ะ อ่าแล้วก็นี่นี่อันนี้ทดสอบทอมหนึ่งทอมสองแล้วคราวนี้เดี๋ยวลองมาทดสอบ ride ดูเพราะว่า ride เนี่ยผมจะทำเป็นวงจรในคลิปต่อไป อันนี้ ride อันนี้เสียงแบบ เสียงธรรมดาเดี๋ยวมาดูเสียงตรงตรงขอบมันในตรงหัว ride นะ ผมก็จะทำเป็นแผงเดียวแล้วก็มาเสียบไปเนี่ย แล้วคราวนี้มันมี น้องๆอยู่คนหนึ่ง <laughs> เขาสั่งผมมาสั่งไอ้ตัวเนี้ย เขาสั่งผมมาแล้วเขาจะเอาเลยครับ ผมก็จะได้บอกไว้ตรงนี้เลยว่าที่ผมทำเนี่ยที่รับทำเนี่ยนะครับผมไม่มีของไม่มีสต็อกเพราะว่าผมไม่ได้ทำเป็นอาชีพไม่ได้ทำเป็นล่ำเป็นสันเพื่อจะเป็นการค้า ผมทำเพื่อน้องๆคนไหนที่อยากได้แต่ว่าทำไม่เป็น ทำไม่เป็นแล้วทำไปแล้วหรือทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็สั่งมา มันจะต้องเป็นคนที่ใฝ่รู้พอสมควรนะครับ ที่จะเอาของผมไปทำได้ ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่เป็นอะไรเลย ไม่รู้เรื่องโปรแกรมไม่รู้อะไรเลย มันก็ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ซื้อไปแล้วไปลงโปรแกรมไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ไม่ดัง คือถ้าสั่งไปแล้วนะจะเอาเลยไม่ได้ครับ เพราะของผมไม่มี ผมไม่ได้เป็น อ่า ไม่ได้ทำเพื่อการค้านะพูดง่ายๆครับ ถ้าสั่งมันก็ต้องโอนตังมาให้ผมก่อน แล้วผมก็ไปซื้อของแล้วค่อยมาทำ มันไม่ใช่ว่าจะได้สั่งปุ๊บจะให้ผมส่งไปสองวันสามวันนี่ไม่ได้ครับ บอกไว้ก่อนเลย แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งเขาถามว่า ก็ต่อตามที่คิดทุกอย่างแล้ว resistor ก็ใช่ ไดโอดก็ใช่ ทำไมไม่ดัง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง อย่างสมมุติว่าไดโอด ไดโอดเนี่ย ถ้าไปซื้อตามร้านค้าบางคนไม่ได้ไป ไม่ได้เห็นตัวจริง ไม่ได้เห็นอะไรเลย มันก็จะไม่รู้ว่ากี่วัตต์กี่โวลต์ มันจะมีเบอร์บอกนะครับ ไอ้ไดโอด ห้าโวลต์ หนึ่งวัตต์เนี่ย เบอร์มันก็คือ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันจะเป็นเบอร์บอก มันจะเป็นสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะ อันนี้ผมสั่งมาเขาจะมีเบอร์บอกด้วย เห็นไหมครับ ห้าโวลต์ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ หนึ่ง วัตต์ เบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ เจ็ด สาม สาม เอ เนี่ยครับ ถ้าเบอร์มันตรงเนี่ยมันถึงจะใช้ได้ แล้วก็ตัวมันไม่ใหญ่นะครับ ตัวมันนิดเดียวเอง เนี่ย ตัวนิดเดียวเองเนี่ย โอ้ไม่เห็น อ้าว กล้องไม่ซูมแล้ว ไม่โฟกัสแล้ว เดี๋ยวต้องบังไว้ นี่ครับ ตัวนิดเดียว แล้วก็ส่วน resistor resistor เนี่ยมีปัญหามากเลย น้องๆไปสั่งตามบ้านหม้อหรือว่าตามร้านมา แล้วเขาหยิบมาให้ไม่ถูกหรือยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวผมให้ดู resistor ตัวที่ อันนี้ตัวที่ผมใช้ แต่ผมก็ใช้สองอย่างครับ ผมไม่ได้ใช้อย่างเดียว ดู resistor กับไดโอด มันจะใกล้ๆกันเลยนะครับ มันตัวนิดเดียวนะ อันนี้ผมใช้ไอตัวไอไอตัวสีฟ้า resistor เนี่ยมันเป็นอ่าหนึ่งเมกะโอห์มเหมือนกันครับหล่นหายไปไหนแล้วอ่าเดี๋ยวค่อยหา มันเป็นหนึ่งเมกะโอห์มแต่ว่าความคลาดเคลื่อนของมันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าตัวนี้นะครับ แล้วสำหรับตัวที่ดูในวิดีโอผม คือตัวนี้ นี่ครับ แดงดำ ไม่เห็น แดง ดำเขียวทอง มันก็มีหลายอ่าหลายหลายตัวนะครับมีหลายโวลต์หลายวัตต์อ่ะ อันนี้คือ หนึ่งทับสี่ วัตต์หรือ ศูนย์จุดสองห้า วัตต์นะครับ ตัวเนี้ย resistor ตัวเนี้ย แต่ความต้านทานหนึ่งเมกะโอห์ม แต่วัตต์มันแค่ ศูนย์จุดสองห้า วัตต์น้องๆต้องดูให้ดีครับแล้วก็มันตัวนิดเดียวเองเนี่ย เนี่ย มันตัวเล็กมากถ้าไอ้สองตัวนี้ผิดก็ อ่าไดโอดกับ resistor ผิดนี่ก็มันก็ไม่ดังนะครับ อ่า แล้วก็ นี่ไอ้ที่ผมบอกว่ามันสั่ง อย่างสมมุติว่า resistor เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยผมสั่งจากประเทศจีนนะ มันจะไม่มีขายต่างหากเลยครับที่ว่าเราจะเอาหนึ่งเมกะโอห์มร้อยตัว ไม่มีครับ มันมีแต่ว่ามีค่าคะกันมาเรื่อยเลยค่ากันมาหลายค่าเป็นร้อยๆค่า ตัวที่ผมจะใช้จริงก็มีประมาณสิบ สิบห้าตัวเอง สองร้อยกว่าบาทนะใช้ได้สิบห้าตัวเนี่ย คราวนี้ถ้าคนที่อยู่แถวกรุงเทพเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่า หาซื้อแต่บ้านหม้อ แล้วบ้านหม้อในร้านค้าออนไลน์มันก็ไม่มีซะด้วยดิ ผมก็เลยต้อง เอ๊ะทำไม ถึงได้ทำแพงจังอะไรจังตัวแล้วไม่กี่บาทเองถ้าไปซื้อนะบางคนเขาว่างั้นนะ หรือว่าเขาอาจจะเย้าแย่มาแต่มันผมจะบอกว่ามันเป็นความจริงครับมันซื้อต่างหากมาไม่มี มันต้องซื้อค่าค่ารวมกันมา แล้วเราไอตัวที่เราจะใช้จริงๆมีมีไม่กี่ตัวแต่เราก็ต้องเอานะเพราะเราหาไม่ได้หรือจะให้ผมไปซื้อแต่บ้านหม้อก็มันค่ารถมันก็ไม่คุ้มกันหรอกครับ อ่าอันนี้เข้าใจนะครับว่าทำไมบางอย่างมันก็ อย่างชุดเนี้ยน้องถามมา ผมก็บอกให้ตอนนี้ก็ได้ครับว่าที่ผมน้องสั่งมานะผมคิดห้าร้อยยังไม่รวมค่าส่ง น้องก็ว่าผมแพงจังพี่ไอ้ น้องเขาเรียนอ่าอะไรนะไอ้ ไอ้เรียนช่างอ่ะแผนกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขารู้ราคาเขารู้อะไรมันก็ทำเป็นหมดเลยนะ แต่เขาหาของไม่ได้เหมือนผมนี่แหละ ผมบอกน้องมัน มันไม่ใช่ว่าจะเอามาสั่งมาแบบนี้แล้วมันมาส่งให้เราเลยแบบนั้นมันไม่ใช่ครับมันไม่มี ที่เรากำหนดค่าไปเองไม่มี อ่า แล้วคราวนี้คลิปนี้ผมก็ว่าน่าจะแค่นี้พอนะ อย่างตัวนี้ผมก็บอกแล้วลงทุนไม่กี่บาทหรอก น่าจะสามสิบกว่าบาทสี่สิบเนี่ยแต่ผมคิดห้าสิบนะผมคิดค่าทำผมมั่ง ถ้าให้ทำนะ แล้วสั่งของเนี่ยไอไอตัวเวลาจะสั่งทีนะผมก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรกันมั่งเลย นี่อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรไอตัวเนี้ย ไอตัวที่จะจับสายเนี่ย ผมก็ไปหาดูในอินเทอร์เน็ต แล้วผมก็ลืมไปแล้วว่าผมพิมพ์ซื้อว่าไงก็ไม่รู้ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน มันก็เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ แหละ แต่ว่ามันเป็นอันเดียวนะ มีแถบเดียว ถ้าส่วนมากมันจะขายเป็นคู่หมดเลย มีขาวมี อ่า มีขาวกับแดงอ่ะ มันจะคู่กันนี่ผมผมต้องเอาอันเดียว เพราะว่าไม่งั้นมันจะ เชื่อมยากเจาะยากนี่ผมเชื่อมแข็งแรงนะเนี่ย นี่แข็งแรงมากเลย นะครับ คลิปนี้ผมว่าแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำเป็นแผงวงจรแบบนี้แหละ แต่ว่าเป็น เอาไว้ให้สำหรับไลฟ์ อ๋อลืมไปครับมีอีกอย่างหนึ่ง คือไอตัว resistor กับไดโอดนะครับ resistor กับไดโอดที่ติดอยู่เนี่ยนะ ผมจะขอความเห็นหน่อยว่า ถ้าไม่ติดตรงนี้นะครับ คือถ้าติดตรงนี้มันสัญญาณรบกวนจะจะเยอะ เนี่ย แล้วก็นี้ผมจะมาติดตรงนี้เลยจะดีไหม รอยผมเจาะรูไว้แล้วแหละ เนี่ย เนี่ยผมเจาะไว้กะว่าจะมาใส่นี่หนึ่งตัว นี่อีกหนึ่งตัว ถ้าติดตรงนี้เลยก็คือเอาสาย สายแจ็คฝั่งนี้ไปเสียบกับไอ้นี่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปไป resistor อยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ใกล้ๆกันมันก็กวนกันนะ เนี่ยแบบเอามาไว้ตัวใครตัวมันเลยเพื่อนๆว่าจะดีไหมกันไหนก็ เห็นดียังไงก็ลองคอมเมนต์มาว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่าผมมั่นใจว่าต้องมีเพื่อนๆน้องๆหลานๆทำมาแล้วครับทำแล้ว แล้วก็คงจะมีสัญญาณรบกวน หมายความว่าตีทอมหนึ่งทอมสองดังไปด้วย อย่างเงี้ย ตีกระเดื่องอาสแนดังด้วยอีก ผมว่าน่าจะมีนะ เอาครับคลิปนี้ผมว่าแค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำเป็น วงจรไลท์ อ่าเนี่ยถ้าน้องๆจะสั่งนะ ถ้าบ้านอยู่ใกล้นะผมว่ามาซื้อที่ผมเลยดีกว่า อ่า มันจะมันจะถูกนะไม่ต้องเสียค่าส่งอ่ะ แต่ถ้าน้องสั่งสั่งตัวเดียวมันก็ไม่คุ้มหรอกครับตัวเดียวเนี่ย ค่าส่งก็ห้าสิบกว่าบาทเข้าไปแล้ว ถ้าจะสั่งก็ต้องสั่งให้ครบเซตไปเลย อย่างเช่นว่า สัญญาณ hi-hat แล้วก็ไอ้นี่สิบห้าสิบหกตัว รวมทั้ง ride ด้วย ถ้าอย่างนั้นนะผมว่าน่าจะคุ้มมันก็ไม่กี่บาทนะสิบตัวสมมติคิดห้าสิบอะ สิบตัวก็ห้าร้อยโอ้มันก็แพงอยู่นะเอาเป็นว่าถ้าสนใจก็มาคุยกันแล้วกัน เข้ามาคุยกัน แต่ว่าไม่ได้ทำขายเป็นล่ำเป็นสันนะครับนี่แค่ทำว่าเผื่อน้องคนไหน ทำไม่ได้ อยากจะทำ เอาครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ